สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อวานนี้กินต้มอึ่งนะครับ มื้อนี้ปิ้งเขียดโม้กับตำบักถั่วกับตำหน่อไม้ส้มนะครับ ปิ้งเขียดขี้คุย <laughs> เขียดโม้เพิ่นว่า <laughs> เอาแกล้มกับผัก โอ้ย ผักกาดห่อเพิ่นว่า ผักกาดห่อออกสิเปรี้ยวๆ จักหน่อยนะครับ แล้วก็ผักหนอกนำกับยอดผักไส่นะครับ บ่หลาย มา แซ่บๆ กันกับบ่าวท้าวครับมื้อนี้ เอา ฮอดฤดูกาลนะครับ มีกบมีเขียด เอาหัวผักบัวมากัดนำจักหน่อย กินแบบบ้านๆ จักหน่อยครับพี่น้อง มา มา แซ่บๆ นำกันครับ เป็นตาจวด โอ้ ลมเย็นดีขนาดครับนี่ หอมๆ แซ่บๆ พี่น้อง ยุบ โอ้ย เสียงฟ้าฮ้องมานี่ ยุบกับตำหน่อไม้ส้ม หอมๆ แซ่บๆ ฟังเสียงนกขันไปพร้อม บ้า <laughs> วันนี้ต้มอึ่งครับ โอ้ แซ่บพอแล้วพี่น้องเอ้ย กินหมายปี คำว่าหมายปีก็คือเทื่อแรกของปีพี่น้อง ไม่มีกระดาษ เพิ่นว่า ยุบกับหน่อไม้ส้ม กับบักพริกหน่วย กับปลาแดก โอ้ แซ่บเพิ่นว่า บ่าวท้าวบ่ได้ลองเบิ่ง นี่ก็แซ่บเหมือนกันพี่น้อง เขียดโม้อ้ายอยู่ในบ้าน <coughs> ทางบ้านสาวสี เพิ่นฝากมาให้ อ้ายโก้ ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ ครับ ว่าสิซื้อนำเพิ่น เพิ่นฝากมาให้กิน อู้ เพิ่นไปไต่ บักถั่วยามนี้หลายๆ พี่น้อง บักถั่วก็ได้ อยู่สวนหั่น <laughs> เก็บไปขายก็บ่ได้ดอก มันหลายๆ ไผก็ปลูก ไผก็ปลูก กินตำบักถั่วสิเผ็ดๆ ใส่กับอันหน่อไม้ส้ม <laughs> โอ้ย ไปนำกันละงางเลย บ่ฮ้อนคอวาบๆ โลด การถอยแม่ โอ้ มาแล้วพี่น้องมัน เสียงฟ้าฮ้องเลาะอยู่ มื้อแลงฝนตกบ่จักพุ้นพี่น้อง คันได้ตกแล้วก็ อุ้ย เร่งเข้า เร่งเข้าเลย อันนี้กบ ได้กบตัวหนึ่ง โอ้ เป็นมืดๆ บ่พี่น้อง <laughs> จังหวะมันแดด ผู้ใดที่เพิ่นท้องบ่ดีพี่น้อง บ่แนะนำเด้อครับ หน่อไม้ส้มนี่ ผิดกระเพาะคักเด้อพี่น้อง ผักอันนี้ ยุบ สิเปรี้ยวๆ จักหน่อย สิหินๆ จักหน่อย แซ่บบ่ บ่พ้อกันหลายมื้อหลายเว็น <laughs> กินไปแฮงแซ่บไปพี่น้องเอ้ย <laughs> มีการจ้ำอีก ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง <laughs> มันเผ็ด เผ็ดออกฮ้อน มาโลด จักน้ำหูน้ำตา แต่มันหักแซ่บเด้ล่ะ คักตัวละพี่น้อง กินจนน้ำหูน้ำตาไหล <laughs> เบิ่ง ผักไส้นี่ยุบ โอ้ <laughs> เกือบเบิดเป็นต้นพี่น้อง ทาน ฮะ ออกฮ้อนคอวาบวาบพี่น้องเอ้ย เอาละครับ โอ้ แซ่บครับพี่น้องมื้อนี้ มื้อวานก็แซ่บ มื้อนี้ก็แซ่บ อาหารบ้านเฮาพี่น้อง อาหารบ้านๆ แต่ความแซ่บนี่เว้ย บ่ให้เว้าถึงพี่น้อง <laughs> แซ่บแฮง <coughs> โอ้ <coughs> ผักบัว เอา เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ กินน้ำก่อนครับมื้อนี้ บ่ฮ้อนคอแฮง กินหน่อไม้ส้มกับตำบักถั่วมันก็คักปานหยังนะพี่น้อง กับปิ้งเขียด แต่ว่าหน่อไม้ส้มนี่มันเป็นแบบฮ้อนๆ คือแกงหน่อไม้ กินแกงหน่อไม้กับตำนั่นตำนี่คือกัน สิออกฮ้อนคอวาบๆ จักหน่อยนะครับ ปิ้งเขียดบ่เบิดครับ เหลืออยู่สามตัว ไว้ใส่ให้มันเบิดเนาะพี่น้อง เอา บ่เบิด <laughs> จ่งไว้กินอีก เพราะว่ามีอีกอยู่สามปิ้งนะครับ ที่เหลือไว้ อัน ให้เฒ่าพ่อเฒ่าแม่ น้องสาวเพิ่นก็บ่กินนะครับ อาวเพิ่นก็กินแนวใหม่ เพิ่นก็ถ่ายคลิปคือกัน พี่น้องก็ถามหาอยู่ว่า อาวไปไส อาวเขยไปไส เพิ่นว่า เพิ่นก็เฮ็ดช่องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอา พาพี่น้องมาใต้ฮ่มม่วง บรรยากาศหม่องเก่านะครับ ทั้งนอกแดด ทั้งในฮ่มนะครับ ฝูงบินต่ำก็บ่มาดอกมื้อนี้ แต่ว่ารอบข้างรอบแอวมื้อนี้ เสียงฟ้าฮ้องหึมหำหึมหำอยู่ มื้อแลงคือสิมาบ่จักพี่น้อง เดี๋ยวฟ้าวเร่งเลยเด้อฝนเอ้ย <laughs> ยังบ่ทันฮอดยามนานะครับ เดี๋ยวมันสิเบิดก่อน เอา ฝากพี่ต้อนน้องนะครับ มื้อนี้ปิ้งเขียดโม้ ตำบักถั่วกับตำหน่อไม้ส้ม แบบบ้านๆ นะครับ ช่วงนี้มันเป็นฤดูกาลเนาะ แบบบ้านๆ แต่แซ่บ แซ่บระดับภัตตาคารนะครับ สำหรับหลายๆ ท่านเพิ่นอาจสิว่าบ่แซ่บ แต่สำหรับหลายๆ ท่านเพิ่นอาจสิว่าเป็นอาหารชั้นยอดเนาะพี่น้องเนาะ เอา ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ